ต่อไปก็จะเป็นยศของตำรวจชั้นสัญญาบัตร หรือชั้นนายพลนะครับ เริ่มต้นเลยครับ จบออกมาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ หรือว่าจะเป็นนักเรียนอบรม บุคคลภายนอกบุคคลภายใน จบแล้วจะติดยศระดับยศที่เริ่มต้นที่ร้อยตำรวจตรีนะครับ ร้อยตำรวจตรีนี่ หนึ่งดาว ติดที่บ่าทั้งสองข้างนะครับ เริ่มต้นด้วยร้อยตำรวจตรี จากร้อยตำรวจตรีก็มาเป็นร้อยตำรวจโทนะครับ ร้อยตำรวจโท จะมีสองดาวครับร้อยตำรวจโทเนี่ยสองดาว เพิ่มมาอีกดาวหนึ่ง ติดที่บ่าทั้งสองข้างเหมือนเดิมครับ ร้อยตำรวจโท ร้อยตำรวจตรีกับร้อยตำรวจโท ก็จะเรียกว่าผู้หมวดนะครับ ยังเป็นผู้หมวดอยู่ จากนั้นครับ ก็จะเป็น ร้อยตำรวจเอก มีสามดาวนะครับร้อยตำรวจเอก ติดที่บ่าทั้งสองข้างเหมือนเดิม ส่วนร้อยตำรวจเอกนี่ ก็จะเรียกว่าผู้กองนะครับ เป็นผู้กองแล้วร้อยตำรวจเอก จากร้อยตำรวจเอกครับ ขึ้นมาเป็น พันตำรวจตรี นี่ครับพันตำรวจตรี มีดาวหนึ่งดาวกับ พระมหาพิชัยมงกุฎ อยู่ข้างบนครับ ติดที่บ่าทั้งสองข้างเหมือนเดิม อ่า จากพันตำรวจตรี ก็มาเป็นพันตำรวจโทครับพันตำรวจโท เพิ่มมา หนึ่งดาวครับเพิ่มมาหนึ่งดาวจากพันตำรวจตรีเมื่อก่อน หนึ่งดาวพันตำรวจโทเพิ่มมาเป็นสองดาว ระดับพันตำรวจโทนี่ก็จะเรียกว่า สารวัตรนะครับสารวัตร ถึงรองผู้กำกับ พันตำรวจตรีพันตำรวจโท ยังเป็นสารวัตรถึงรองผู้กำกับอยู่นะครับ จากพันตำรวจโทก็มาเป็นพันตำรวจเอกครับ นี่ ตอนนี้มีสามดาวแล้วนะครับ พร้อมด้วยพระมหาพิชัยมงกุฎ ระดับพันตำรวจเอกครับก็ จะตอนนี้จะขึ้นเป็นผู้กำกับแล้วครับผู้กำกับโรงพัก ผู้กำกับสน แล้วก็รองผู้การครับ เนี่ยตำแหน่งเป็นผู้กำกับ รองผู้การแล้วครับพันตำรวจเอก จากพันตำรวจเอกครับ ขึ้นมาเป็น พลตำรวจตรีครับพลตำรวจตรี พลตำรวจตรีนี่เริ่มต้นด้วยดาวสองดาวเลยครับ พระมหาพิชัยมงกุฎอยู่ข้างบนช่อชัยพฤกษ์อยู่ด้านล่าง อ่าเป็นชั้นนายพลนะครับตอนนี้ ก็จะเลื่อนขึ้นมาเป็นระดับ ผู้บังคับการนะครับตำแหน่งคือผู้บังคับการ ระดับจังหวัดผู้การจังหวัดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็รองผู้บัญชาการ อ่าพลตำรวจตรีเป็นผู้บังคับการ แล้วก็รองผู้บัญชาการ ต่อมาครับจากพลตำรวจตรี ก็มาเป็นพลตำรวจโทครับ พลตำรวจโท ตอนนี้มีสามดาวนะครับพลตำรวจโท มีพระมหาพิชัยมงกุฎอยู่ด้านบน ช่อชัยพฤกษ์อยู่ด้านล่าง ก็พลตำรวจโทก็ระดับ ผู้บัญชาการแล้วครับ เป็นผู้บัญชาการแล้ว เป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นแล้วครับเป็นผู้ใหญ่ของตลอแล้วครับ เป็นผู้บัญชาการ เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อ่านี่พลตำรวจโทนะครับ ระดับตำแหน่งของเขา จากพลตำรวจโทครับ ก็เลื่อนขึ้นมาเป็นพลตำรวจเอกครับ อันนี้ยศที่ใหญ่ที่สุดของตำรวจเลยนะครับ คือพลตำรวจเอก มีดาวสี่ดาวพระมหาพิชัยมงกุฎด้านบน ช่อชัยพฤกษ์อยู่ด้านล่าง ระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกเนี่ย แล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พลตำรวจเอกครับ จเรตำรวจ ก็พลตำรวจเอก อันนี้ยศใหญ่สุดของตำรวจแล้วครับระดับพลตำรวจเอก ก็มีประมาณนี้ครับยศตำรวจปัจจุบันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ